PA คืออะไร PA คือประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับ แล้วมันดีอย่างไร มันดีเพราะว่า เวลาเราชีวิตประจำวันของคนเรานะครับ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันจะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลานะครับ ยิ่งเทศกาลต่างๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า มีคนบาดเจ็บและเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำนะครับ ดังนั้นถ้าเรามีแผนรองรับนี้ มันก็จะสบายใจได้นะครับ เพราะว่าทุนประกันของ PA เนี่ยมันทุนประกันสูงดอกเบี้ยมันถูกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทุนประกัน ห้าแสน เบี้ยก็ตกประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อปี หรือคิดเป็นจำนวนวันก็ หก บาทกว่าๆนะครับ เห็นไหมครับ เบี้ยมันถูกมากเมื่อเทียบกับความคุ้มครอง ความคุ้มครองมันเป็นยังไง กรณีที่เสียชีวิตก็ถ้าทำไว้ ห้าแสน ก็จะได้เงิน ห้าแสน ไว้ให้กับครอบครัว ทำให้ครอบครัวไม่เดือด ไม่เดือดร้อนนะครับ กรณีที่บาดเจ็บแล้วมีการรักษาพยาบาลก็ได้ค่ารักษาตกประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ ต่อครั้งนะครับ เพราะนั้นมันก็จะมีตัวนี้ช่วยบรรเทาให้เราไม่ต้องเอาเงินก้อนหนึ่งที่เราเก็บไว้มาเป็นค่ารักษาพยาบาล ด้วยเหตุนี้แหละครับ มันจึงจำเป็นต้อง มี PA เอาไว้เพื่อความสบายใจอุ่นใจนะครับ ฝากตรงนี้ไว้เลยนะครับว่าเราควรมีไว้หนึ่งฉบับอย่างน้อยนะครับ สวัสดีครับ